Hi my friend ได้เวลามาเช็คอินกินอร่อยกับเจนนี่อีกแล้ว โอ้โห ที่นี่ตลาดสามย่าน เออ ที่นี่นะคะมีของอร่อยเยอะแยะมากมายเลยนะคะพูดถึงสามย่านก็ต้องนึกถึงอะไร โจ๊กสามย่าน สเต็กสามย่านนั่นเองอ่ะวันนี้นะคะเจนนี่เลย select อาหารที่เขาบอกว่าคนแถวนี้จะต้องมาทานกันเด็กจุฬาพี่บัณฑิตที่จบไปแล้วก็ยังกลับมากินเนี่ยกับสเต็กอ้วน-ผอม สเต็กนี้นะคะโด่งดังมากเขาบอกว่าเป็นสเต็กจานดาวเทียมแห่งแรกเป็นต้นตำรับเลยนะคะ ที่สำคัญคือใหญ่โตมากๆ จะเป็นยังไง หน้าตาของสเต็กหน้าตาของดาวเทียมอ่ะไปดูข้างในมาเลยค่ะ และเราก็ขึ้นมาถึงชั้นสองแล้วค่ะอยู่กับพี่อ้วนเจ้าของร้านแล้วสวัสดีค่ะ
ดีครับ
เจ้าของร้านสเต็กอ้วน-ผอมทำไมถึงต้องเป็นอ้วนผอมครับ
เออ ผมเฮียอ้วนก็เป็นอ้วนสมัยก่อนจะอ้วนกว่านี้
ค่ะ อ๋อก็น่าจะบอกเอ๊ะเฮียไม่เห็นอ้วนเลย
แล้วแล้ว <laughs> ยังอ้วนอยู่ครับยังอ้วนอยู่
แล้วก็อีกชื่อหนึ่งผอมมาจากไหนคะ
ผอมก็คือภรรยาเขาผอมมากเลยสี่สิบอะ
อู้
น้ำหนักสี่สิบ
ก็เลยกลายเป็นที่มาของสเต็กอ้วนผอมสเต็กมันไม่ธรรมดามันเป็นสเต็กจานดาวเทียม
ครับ ครับผม ครับ
ยังไงคะเฮียขา
เอ่ออันนี้เจ๊ผอมก็เป็นความคิดของเจ๊ผอมเขาเขาบอกว่าเวลานิสิตหรือลูกค้าทั่วไปมาทานอาหารที่ร้านน่ะเขาอยากจะกินสเต็กหมูบ้างเนื้อบ้างบางอย่างรวมๆ
ค่ะ
mix กันหลายๆอย่าง
อยากกินเยอะแยะไปหมดเลย
ก็เลยเจ๊ผอมก็เลยลองจัดให้ลองจัดดูจนพัฒนามาทุกวันนี้ก็ถึงเก้าอย่างครับ
โอ้โห
ก็ใหญ่สุดแล้วตอนนี้
ใส่เรียกเลยว่าคือไม่ต้องใส่จานคือวางบนโต๊ะจีนได้เลย
ครับผม <laughs>
<laughs> สเต็กอ้วน-ผอมราคาเริ่มต้นถูกที่สุดอยู่ที่เท่าไหร่คะ
เอ่อ เจ็ดสิบบาทครับ
เจ็ดสิบบาทไม่แพงเลยแพงที่สุดเท่าไหร่คะเฮีย
แพงที่สุดเป็นจานดาวเทียมที่ใหญ่ที่สุดที่เก้าอย่างนะเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าครับ
โอ้
จานนี้เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าใช่
คือใส่ ใส่ในนี้เก้าอย่างมากที่สุดเลยเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า
เก้าอย่างครับ ครับผม ครับ อันนี้ของของจริงครับอันนี้ของจริงอันนี้
นี่มันหนักจริงๆเฮียค่ะงานลูกค้าใหม่อย่างหนูเนี่ยเอ๊ะหนูเคยไปกินสเต็กหมูสเต็กไก่อะไรทั่วไปแล้วว่ามาที่ร้านเฮียอยากให้เฮียแนะนำดีกว่าว่ามาแล้วต้องกินอะไร
เจ้าตำรับสเต็กดาวเทียม ครับผม ครับ โอ้โหได้เลยถ้ามาอ้วนผอมสเต็กสามย่านแล้วก็ ขาดไม่ได้เลยต้องพล็อกกระดองเบอร์
แต่หนูเอ๊ะมันคืออะไรคะเฮียขาเพราะกระดองเบอร์
พล็อกกระดองเบอร์ก็เป็นหมูสันนอก
ค่ะ
เอ่อที่เราผ่านการหมักมาแล้วมาห่อด้วยแฮม
โอ
แฮมแล้วก็ชีสชีสชีสเป็นชีสทางร้านที่ว่านะ
้ คือเป็นวิธีการของร้าน
ครับผม
อย่างเดียวเท่านั้นโอ๊ยงั้นอยากทานแล้วงั้นเดี๋ยว
ครับ ต้องลองดูต้องลองดูครับ
ต้องลองโอเคขอบคุณเฮียค่ะขอบคุณค่ะ
ครับคุณครับ
ได้มาแล้วเรียบร้อยนะคะ สเต็กหมู cordon bleu นะคะนี่ แค่จานเดียวจานเล็กราคา แปดสิบเก้า บาท แต่โอ้โห ทุกอย่างในจานมันบิ๊กเบิ้มมันให้เยอะมากเลยอะแม้แต่หมูนะคะ ชิ้นยาวใหญ่มากเลยอะนี่คือสามารถตัดแบ่งขาย สอง ชิ้นได้เลยอะ my friend ข้างในของหมู cordon bleu นะคะ มันจะเป็นชีส วู้นี่ยืดจริงๆ โอ้โห นี่ถ้าตากล้องไม่หงายหลังนะ จะยืดโชว์อีกแล้วนี่ดูสิ my friend ไหลเยอะมากมาแบบโอ้ยทานเลยดีกว่า My friend ขอบอกเลย อร่อยมาก น้ำซอสนะ น้ำซอสมีความแบบมีหวานหวานอมเปรี้ยวเล็กๆ แล้วคือแบบมันอร่อยมาก และที่สำคัญคือหมูนุ่ม หมูนุ่มไม่พอนะ my friend ข้างในหมูมันเป็นแฮมที่แบบนิ่มๆ นุ่มๆ อร่อยมาก สอดไส้ด้วยชีสแล้วชีสมันข้นแบบอร่อยมากอะที่สำคัญนะสำหรับคนกินซอสกินน้ำจิ้มเยอะอย่างเจนนี่นะ ซอสที่นี่ มันอร่อยมากพอมันอร่อยมันก็เลยกลายเป็นว่าแบบมันไม่ต้องพึ่งซอสพริกซอสมะเขือเทศเลยอะ ไม่รู้จะพูดยังไงเลย my friend เอาเป็นว่าเจนนี่ขอยกให้สเต็กอ้วน-ผอมนะครับเป็นหนึ่งร้านที่โดนใจเจนนี่มาก น้ำซอสอร่อยมากจริงๆอ่ะอยากให้มาลองกันนะ my friend มาเลยที่นี่นะคะ ร้านสเต็กอ้วน-ผอมนะคะอยู่ที่ตลาดสามย่านนะคะขึ้นมาเลยค่ะอยู่โซนกลางๆนะคะโอ้ยอยากกินอะไรที่มันเลือกได้ที่มันยิ่งใหญ่ที่มันเยอะแยะและที่สำคัญอร่อยแบบที่สุดนะมาได้เลย ที่นี่สเต็กอ้วน-ผอมตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มบอกแล้วซีเล็กแบบเจนนี่ไม่มีซีเรียส อยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูผัดไทยห่อไข่นะคะหูหน้าตาน่าทานมากมีการตกแต่งจานที่สวยงามมาเลยนะคะ และที่สำคัญมันเยอะมากปริมาณมันเยอะมากมันไม่ได้ห่อไข่แบบเล็กๆ ได้เวลาทานแล้ว my friend ที่นี่นะคะ คุณแม่สมตรงบอกไว้ก่อนเลยว่าให้ชิมก่อนปรุงนะคะเพราะรสชาติเขาครบมาแล้วทั้งเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานนะคะ กุ้งเน้นๆ